คุยเรื่องเรียนพิเศษเรื่องเรียนพิเศษใช่ใช่ระหรว่างระหว่างว่าแบบเออไม่ชอบครูเรียนพิเศษคนนี้นะเราเปลี่ยนคนไหมความตีกันเล็กน้อยคือความคิดไม่ตรงกรันใช่ใช่ใช่แล้วก็มีความได้เด็กจะต้องได้มาเจอกันแหละทั้งคู่ถูกปะเพราะแบบคนนี้ก็ต้องได้เจอพลังกับพลังแล้วก็ต้องมีความไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเขาไปทำอะไรกับสนนะมีความสับสนซึ่งทมองมมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะ ส้มผมเหมือนกันเหรอสมผมเหมือนครับเหมือนกันเหมือนกันคล้ายงเหมือนกันหมดเลยหรอแต่เจ่าพระพระรักแซมว่นใช่พระรักแซมว่นแต่เราและเราก็คือจำไม่ได้เราก็คือจะจำไม่ได้ว่าคนนี้คนนี้กระดามใจเราหรือเปี่ยจำได้จำได้คนนี้คาแรคเตอร์เขาจำจำได้ว่าคนนี้คนนี้ใช่คนสำคัญน่ะเขาเป็นคนสำคัญรักแค่คนนี้มองแค่คนนี้เลยเขาไม่ได้ใช้การมองพี่เขาใช้ความรู้สึกน่าน่ารถ้าคนสำคัญจริงเขา ไม่ว่าจะอะไรก็จำได้อยู่แล้วแม่ม่ใชคนโง่ลิขิทลิขิตลิขิตจับเลยนะครับยังไม่ถึงเจ็ดคำอ่าอะไรอยู่อะไรอเู่อะไร่างี้ปะอ่าของผมจะเป็นสไตล์แบบเป็นผู้ชายใช่เป็นผู้ชาย้ผู้หญิงหอี่เขาัอะไรบ้างคาคเตอร์ จะเป็นแบบออกแนวเปนแบรดใช่ไหมแบรดแบรดซึ่งมารู้หล่ะค่ะสีดำเย์บอยเม์บอยแบรดซึ่งมารู้ดูสักแบรดซึ่งมารู้มากไม่ไม่ได้ม่ได้น่าเรีกหน่งหรือหนึ่่รู้สักไปเป็ดเจ้าเป็นแบรดซื้อมารู้เดี๋ยวชันอีสตรนี้ขึ้นตรงนี้เลาลองชี้ดิแบร์จะขึ้นมาอ่าอะไรก็ขึ้นอันนี้คือเป็นหนักที่อินดิเตอร์อันนี้คือแบร์รู้จักแล้วเนาะตัวดำๆรู้จักแล้วแบร์แนวออกเป็นเจ้าชู้แล้วก็คือ ชอบคนอื่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาอยู่กับเพื่อนๆจะเป็นคนแบบเฮฮาจะพูดเรื่อยๆแต่ว่าถ้าอยู่กับคนอื่นที่แบบเราไม่รู้จักเราจะเป็นคนแบบนิ่งๆคู่ๆไปเลยแบบคีปลูกแบบยิ่งๆไปเลยอ่ะอันนี้ทั้งจริงหรือว่าอะไรครับทั้งคู่เหรได้ได้เนาะแต่ในเริ่มตัวก็พูดไม่หยุดเติมน้ำ ก็หอมตั้งแต่ตอนตอนตอน EP หนึ่งเป็นต้นมาเธอก็ยังพูดไม่หยุดเลยก็เอ่อเหมือนประมาณเรื่องแรกเรื่องสองอ่ะผมเป็นตัวชงเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวชงที่น้อยกว่าเนี่ยจะเล่นจะเ <c oughs> <c oughs> ล่นอะได้ไม่ถึงนะ <c oughs> ตาตาตาเป็นตัวชงที่แต่ว่าเรื่องแรกกับเรื่องสองเรจะเป็นสองว่าจะเป็นหนักตัวชงจะเป็นหนักทางยี่หว้อได้หผมผมจะ เล่า <divide S 1> อะไรบ้างผมเห็นเรื <único Liberty Overwatch> ่องที่สองเนี่ยเขาชมเก่งมากเขาชมแบบขนยกประจําเลยนัดมันสิเลยครับขนยกประจำถ้าไม่มีใครได้นี่กี่เดซแองดูคนนี้จิบจิบจิบใช่คนเดียวบอลเขดูนะครับอย่าพี่แองกผมอะยังไงยังไงอะเราไม่ตอบแล้วก็ถือว่าเป็นคนบอกว่าเออชมไปเรื่อชมไเรื่อยแล้วก็ EP หนึ่งกับ EP สองเนี่ยผมก็จะชอบชอบไปเรื่อยเลยพี่แต่พอแบบ ได้มาเจอคนคนหนึ่งอยู่ร้านน้ำส้มปั๊บผมรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แบบสปาร์จอยอยเงี้ยเจอปั๊บใส่ดุนะแม่เหล็กดึงดูดเข้าวแกงใช่แล้วนะนี่หรอผาแล้วก็คือสนใจที่ที่เป็นคนต่างดีแหละสติแล้วก็แบบพอเราไปเจอพระรามปั๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยนะคนนี้น่ารักเราต้องแบบเออด้วยความที่ว่าเราแบบ ไม่มีเป็นตัวเป็นตนสักทีแล้วแบบเออตอนเราก็มีเป็นตัวเป็นตนมาทำไมมันเกิดผลอะไรวะแล้วมีแฟนไม่ได้หรอหมายถึงควาที่ว่าเพื่อนเป็นแบบมีคู่ใช่อย่่างคูแล้วความที่ว่าเพื่อนเรามีคู่กันหมดแล้วแล้วก็แบบชอบบ่นว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอเมื่อไหร่จะมีแล้วแบบหาเป็นตัวเป็นตนสักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเราก็แบบเอออยากความรู้สึกว่าอยากมีอยากมีแบบคู่กับคนอื่นเข้ามาก็เลยแบบลองจีบทำไมไม่ลองจีบยี่หว่าดูไม่ได้เหรอ สิบดิวสิบอะไรสิบดิวมหมเธอจะเปไลไ์กับดิวไม่มาโลมัถ้าทีมคนอื่นก็จะไม่มีเรื่องนี้ขึ้นมาอ๋อหลังจากนั้นก็คือเริ่มสารสองพันกันมาเรื่อยๆมีอะไรโมเมนต์น่ารักน่ารักมีประโยคเด็ดๆที่พูดกันในเรื่องก็มีซีนร้านกาแฟนะครับที่ที่เขาไปเจอแฟนเก่าเขาอ่านคุยสิกันอ่แฟนเก่าเธอเสื้ออะไร เจนค่ะเจนค่ะดูชื่อเจนมากกวนุ่นและมากับโบเอาไปสิ่โมง่ะเร็วโบค่ะโบค่ะดูชื่อโบมากกวเจนมากับนุ่นลันล่ะยังไม่ได้นุ่นเลยอะยังไม่ได้นุ่นก่อนนุ่นอะไรกันทรัเนี่ยไม่เป็นนุ่นหรอเหนื่อยแล้วขนาดนุ่นย้อยมาเหอย อ่ะเจนมาเจอเจนเจนเป็นแฟนเก่าเจนคือเลิกไปแล้วถูกไหมใช่อ่ะมาเจอเจนที่ร้านกาแฟเราไปต่อแล้วก็อ่าเหมือนก็คือผมไปกับเขาหรอใช่ผมไปติวหนังสือให้เขาแล้วก็ด้วยความที่ว่าพอดีแฟนเก่าผมมาแล้วเจอผมปั๊บนั่งอยู่กับพรามอ่าแล้วเขาก็แบบเฮ้ยมาใครสงสารอย่างเงี้ยพรามก็แบบด้วยความที่ว่าใครวะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหึงอย่างเงี้ยหึงกวนก็ไปเจ้าที่แรงอะไรประมาณนั้นก็ต้องมีติลอะไรอยู่เขาอ่ะเอ้า ก็เราเป็นแฟนไอเนี้ยถ้าใจคำว่าเมียคือมีความได้าเป็นแฟนคือมีความเป็นแฟนกันแล้วคือถึงถึงห่วงเขาในใจเธอตอนนั้นเธอจะตอบเจนว่าอะไรถ้าสมมติเจนถามมาถามว่าเธอชื่ออะไรเรียกมั้งเหนือเหนือไม่ไม่อะถามมาฟังดิเอา๋อเอาแบบเอาแบบความจริงอะเอาแบบชีวิตจริงอะตอบแบบชีวิตจริงอะอันนี้เป็นชีวิตจริงอันนี้เป็นแฟนเก่าอันนี้เป็นอะไร เหนือเหนือมากับใครอ่ะของมากับแฟนเก่าแต่ไม่ใช่เด็กคิ้วคิดได้หรอกมาแบบทำไมเอาแฟนใหม่เล่นเฮ้ยแูบคุณนู่นเขาใหม่อขาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้เขาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้เขาใหม่สี่สามได้รับเหนือเหนือมากับใครอ่ะมากับน้องอ่ะแล้วทั้งน้องหรือกับใค พี่ว่าทำไมน้องหน้าไม่เหมือนกันทำไมน้องน้องหน้าไม่เหมือนกันเลยอ่ะหนือไม่รู้ดิก็พี่ที่ไม่ใช่พี่อ่ะก็เหมือนแบบนี้ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อพี่เข้าใจวะ่ไม่เข้าใจพี่ง่อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถ้าในถ้าใีวิตจริงถ้าในชีวิตจริงมีคนมาพูดแบบน้ พูดกลับไปว่าอะไรไอ้คูณกันดึงหน้าใส่ถ้าในชีวิตจริงที่เขาพูดไปหามมาเหนือเหนือมากับใครอ่ะมากับน้องปวดจังปวดนชีวิตจริงเลยชีวิตจริงกาแฟปากสั่นให้มันให้มันนี้แต่ว่าพอพอเหนือหายไปก็ คุณพี่จริตนานาคุณพี่พี่เรียนมากเลยนอกจากซีนนี้เดี๋ยวมันก็จะมีซีนคุกคิดอยู่เรื่อยๆมีความแบบเข้าคู่กันอ่ะเธอเขินกันไหมเพราะว่าเธอก็แบบมีความสนมกตาเลยถามว่าเขินไหมผมรู้สึกว่าเขินมากเลยไม่ใช่ความที่ว่าเราเป็นผู้ชายแล้วแบบมาเล่นซีรีส์วายมาเล่นเป็นพวกแนวเพศชิสสามผมรู้สึแบบ ด้วยความที่ว่าเอ้ยเราไม่เคยทำอะไร่างนี้กับผู้ชายมาก่อนนไงแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราแบบมาทำนี้ปั๊บมันแบบมันมันตลกตอนแรกมันจะดูตลกมันจะดูแบบขำแก่พี่รู้สึกยังไงเขินจริงเขินยังเห็นได้สานฉันเห็นแล้วก็รู้สึกมันเป็นถ้าถามาเขินไหมมันไม่เชิงเขินครับมันเป็นแบบชอบชอบชอบผมชอบนะเวลาเล่นอะไรกันแบบเนี้ยชอบรู้สึกว่ามัน มาเมาเล่ะป็นเละครไงแล้วถ้าเราเป็นตัวละครไงมันรู MM ้สึกว่ามันมันไม่ควรเขินนะมันควรที่แสดงศักยภาพหรือว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่าเออจริงๆเราก็ชอบไม่ชอบชอบแสดงแบบชอบแสดงใช่ชอบแสดงเออวลาจูบกันครั้งแรกมันรู้สึกยังไงบ้างกับการจูบผู้ชายคือไหมเคยจูบผู้ชายแล้มาก่อนหรือเปล่าหเธอเคยวะเราสามารถบอกเลยพูดตรงใช่ไหมจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ถ่าย เจ้าหม้อมัน,มนานไปแล้วเธอจะรู้สึกยังไมงมันก็มีจูบอยู่แล้วมีมีเธอจะรู้สึกยังไงเนี่ยวกันเราพร้อมเขี้ยวกเราพร้อไมไหมอะจูบอะไรปล่อยวางปล่ารู้สึกผมถ้ารู้สึกแบบจูบอะไรรู้สึกแบบตามตามตามอารมณ์แล้วสิ้นสิน้นแล้นส้น,นมันจะมีความฟินอยูอย่ใน,นตัวถ้าดักดูแล้วรู้สึกยังไงก็ไปดูในซีรีส์นะครับแต่คู่ก่อนเขาบอกเขาหมดจนจมูกบีบแล้วคู่นี้จะยังไงอืมจมูกทะลุ เฮ้ยหมอไหหมอสากอนเน่ยท่นี่เพราะว่าเดี๋ยวจะ้อมเท่งหมเลยสมุทะุเลยจะยไงดีคะจบขอคุณน่าจะดูดดื่มดั่งสายน้ำที่อุยไม่่ปากเลี่ไองขาจะดูไลวะหอมมาไม่แล้วอมจนลิปสติกลุ ใชทานอไม <elas> ่มีคนทานลิปสติกแล้วลิปมันลิปมันออริมื่อกี้นี้มิกเธอปล่อยปล่อยจอยแล้วมืงเนี่ยเอออ่ะก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าในซีรีส์จะแบบเออสนุกสนานขนาดไหนแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นเป็นเกมที่เราจะกระชับความสัมพันธ์ของเธอทั้งสองคนกระชับความสัมพันธ์ใช่ใช่ชื่อเกมว่าไทยกับ ชื่อว่าอะไรวะแม่ไม่รู้ชื่อแม่โยนไปโยนไปคนนี้ยังไม่ได้กินเลยตาใสเลยนะชื่อของจริงทายใจอะทายทายใจพร้อมเป็นค่ะอะไรขนาดเกมแับเป็นยะครับแต่อธิบายก็เพื่อเราก็คือมันจะมีสองหมวดสองคนต้องตกลงกันว่าจะเลือกหมวดไหนเป็นหมวดนักแสดงกับหมวดวิศวะนะคะแต่ว่าคำใบ้เราห้ามใบ้เป็นคำในหนังเราแต่ละ ที่ยากก็คือเราต้องใบ้ทั้งหมดเป็นวอลเวลว้าว้าวว้าวอะไรอย่างนี้คนแพ้จะโดนทำอะไรครับแม่โดนครับอ่าจ้าวค่ะจ้านะคะก็จะต้องทำการพูดอวยอีกฝั่งหนึ่งเช่นแบบว่าไม่อวยแบบว่าไม่ต้องเป็นเรื่องจริงก็ได้เช่นแบบแบบพี่ก็สิบพี่ก็สิสวยมาก คือการทีวขนตาพี่อะค่ะเรียงเส้นเหมือนแบบหางนกยูงที่แบบว่าปทุกเรียงขึ้นมาแบบโอ้โหนแบบโดยคืนที่เป็น้หินอ่อนนะคะที่ผสมนี่มากน่ามาขนตาแล้วร่มเหมือนพี่ยังิกซ์สานอีบปเลยฉันก็พิมพ์นะคะซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าเป็นการลงโทษหรือเป็นการเล่นกันดเฉยๆเหมือนเปน